แป๊บนึง ต่อเลยครับ มาค่ะวันนี้ของใหม่ลงอีกแล้วพี่จ๋าใครรอบ้าง เสื้อยีนผู้หญิงนะคะเสื้อยีนบางหญิงพี่จ๋ามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงจะเลิศแค่ไหนนะคะ JQ ตัวแรกมา ผู้หญิงเจ้าชู้ แชปค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวนะ
แก๊ปแก๊ปแก๊ป เฮ้ยตัวนี้วินเทจเลย
น่ารักเนอะน่าจะขายได้ราคาพี่ถ้าเป็นแบบเนี้ย อุ้ยสวยว่ะอ้วน
ปากค่ะตัวนี้วินเทจเช่นกัน อุ้ยวินเทจอีกแล้ว
เฮ้ยสวยนะเนี่ยทุกคน
ด้านหลัง
สวยเนาะใช่ค่ะพี่โจ๊ก ผ้าสำลีบางสกอตหมดค่ะคุณพี่มีแต่ผู้หญิงนะ
ตัวนี้ก็แบบปาก
น่ารักอะ ถ้าเป็นเสื้อผู้หญิงมันจะเป็นคละไซส์นะคะพี่จ๋าเพิ่งลงเมื่อเช้านะ ป้ายใหม่เพิ่งลงเมื่อเช้านะคะใครสนใจพี่จ๋ายกกระสอบ 5,500 บาทนะคะ ถ้าแบ่งครึ่ง 2,800 บาทสำหรับคนที่อยากลองเนาะ Forever ค่ะมีแบรนด์ให้ลุ้นพี่จ๋าส่วนใหญ่เน้นสภาพเนาะ มันแต่งแล้ววะ
โอ้ยปักอีกแล้ว
โอ้โหสวยว่ะ เลิศอะทุกคน ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวค่ะส่งฟรีให้กระสอบรีวิวนะคะส่วนกระสอบใหม่ลูกค้าจ่ายค่าขนส่งปลายทางได้เลยนะคะ
ตัวนี้ก็เข้มมาก
ต้องเปิดเพลงแบบ ไม่มีลิขสิทธิ์ เลย
ตัวนี้เป็นรีวายกระดุมมุกค่ะ รีวายกระดุมมุก 45 โลค่ะลูกค้า
ตรงนี้ปักปัก เปิดแล้วยีนอย่างเนาะ เปิดแล้วยีนได้รีไวมา22ตัว501XX 2ตัวคุ้มมากจริงปะนี่
เป็นไง
พี่โจ๊กทำไมไม่ส่งรีวิวมาให้
เอาอีกปะ
ฮะเอาป้ายวางแล้วส่งรีวิวให้น้องด้วย กระดุมมุกอีกแล้ว45โล160ตัวบวกลบนะคะคุณพี่ของผู้หญิงไซส์จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จะเป็นคละไซส์เนาะ S M L XL นะคะ
ปักก็หลายตัวแล้วนะ ใครจะเอาก็คุ้มๆอยู่
เฮ้ยพี่งานดีอยู่นะ งานดีเลยนะนี่ จริงค่ะ
จะหมดแล้วพี่โจ๊ก
เฮ้ยงานสวยไปนี่งานดีอยู่นะพี่ ปักปักออกวินเทจอีกแล้วแบบนี้ลูกค้าได้ราคานะคะใครว่างเอาไปซักรีดนะพี่เอ้ย รวยนะคะ เดี๋ยวส่งให้ ได้เลยคุณพี่ขอบคุณมากค่ะอุ้ยอีกแล้วอ่ะอ้วน ปักมากปักน้อยแล้วแต่กระสอบนะคุณพี่ เดี๋ยวเด้อนี่
เนี่ย ใครเอารีวิวพิมพ์ได้
ใครเอารีวิวพิมพ์รับรีวิวนะคะเหลือกี่ลูกวะ ยินชาย
ไม่กี่ลูกแล้วนี่
เหลือไม่กี่ลูกนะ4กางเกง4ส่วนเอวยืดไม่มีพี่หมดเกลี้ยงเลยอุ้ย
มีจองอีก
สวยอ่ะ
เหลือประมาณ4ลูก
4ลูกพี่โจ๊ก
4ลูกแล้วมีคนจอง1โอนพรุ่งนี้เหลือ3พี่โจ๊ก
เฮ้ยสวยว่ะป้ายนี้ ไม่กะจะคีปลุกพูดเบาๆเหมือนคนอื่นแล้วทำทันเปล่าวะ
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วเหรอเขารู้หมดแล้วใช่ไหม
เขารู้หมดแล้ว แม่ค้าสายวาร์ปนี่
แม่ค้าใส่ว่าค่ะคุณพี่ค่ะถ้าใครอยากรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลยนะคะ
โอเค อุ้ยปักอีกแล้วเนี่ยมันก็ตกแต่งนิดนิดหน่อยหน่อยนะ
เฮ้ยสวยเด้อเปอร์เซ็นต์เปิ้ลเสียคิดให้ 10% บวกลบนะจ๊ะแต่งานใช้ได้พี่มีกำไรแน่นอน สวยว่ะทักไปบอก เขายังไม่เอาของไปเหรอ เขายังไม่เอาของไปเหรอ
ใคร
เอาเหลืองอะไรวะ
เขาไปเอาไป3แล้วก็จรวด5
อ๋อ
เนี่ยปักอีกแล้วลูกเนี้ยสวยอยู่คุ้มอยู่พี่ไป รีบเลยค่ะ
จัด เก็บไว้พี่2ลูก โอเค ใครรับรีวิวพี่มาพี่คุ้มสวยล่ะลูกเนี้ย
ดูมุกอีกแล้ว ราคา 5,500 จ้าลูกนี้
5,500พี่สวย บอกเลยสวยนะเพราะว่าแค่เห็นของแล้วนะคะใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาติดเด็ก1ตัว
ไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่เด็กเหรอ
ไซส์ S
อ้าวเหรอ
มันเป็นนี่ เนี่ยมันเป็นจัมเอวมันผูกเอว
อ๋อโอ้ฉันก็นึกว่าเด็กเนาะ
ผูกเอว ผูกเอวไง
เป็นเดทด้วยเห็นอ้วน
นี่แหละไซส์
แก๊
S
ปไซส์ฉันเหรอเนี่ย APT9
ไซส์เด็กที่ไหนล่ะ โอ้รู้แล้วเกงยีน2ลูกอ่ะรู้แล้ว แต่รีบเก็บให้ นี่ก็ป่าอีกแล้ว
อุ้ยสวยว่ะตัวนี้ อุ้ยทำไมแม่ค้าร้านนี้โหดจังเลยวะ เออ <laughs> รู้แล้วเดี๋ยวเก็บให้ โอ้ยสวยว่ะลูกเนี้ย
ดูกระดุมดิน่ารักมากเลยเป็นหน้าสิงโต
เดี๋ยวพี่ให้เบนซ์เลือกไว้ให้มีอยู่3ลูกพี่โจ๊กจะเลือกอะไร ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว
บอกไอ้เบนซ์ไป <laughs> ตัวนี้สีเข้ม ปื๊ดเลยอ่ะ
อีดาเมชั่นมากี่แคท
โอนาวีอะเยอะนะ พวกเสื้อยีนแบบเนี้ย เนี่ยปักอีกแล้ว
ปักมากปักน้อยแล้วแต่ลูกนะพี่เป็นเสื้อยีนบางนะเกสจ้ะ
อะไรวะ ใครรับคุ้มอยู่นะพี่
สวยเนาะ
เออ คือมันแบบ เป็นงานลงใหม่ไง แต่งานดีอะ
ทอมมี่ค่ะ เรามีแบ่งให้ด้วยนะลูกค้าแต่ตัวนี้ของเด็ก
เนี่ย น่ารักปะ
ทุกคนปักอีกแล้ว เหลือเชื่อนี่ปักเยอะอยู่
เนี่ย ดีเทลน่ารักนะ เขาตกแต่งนะคะ ไม่เรียบเลย ใครขายงานเสื้อยีนบางอยู่นะ จัดได้เลยรุ่นนี้
มีแบ่งนะคะพี่แบ่งครึ่งลูกให้ 2,800 บาทนะคะ
ลูกไม้ ตรงเนี้ยแต่งลูกไม้เห็นไหม
กระดุมมุกจากกระดุมมุกอีกแล้วพี่จ๋าเฮ้ยงานสวยนะพี่ใครแบบ ขายอยู่นะรีบเลย
เนี่ย ป้ายห้อยอย่างเงี้ย
ใครยังไม่มีเงินช่วงกลางเดือนเอาแบ่งครึ่งกระสอบไปขายก่อนก็ได้นะคะโกดังเรามีแบ่งให้นะ 2,800 บาทค่ะ ปักอีกแล้วทุกคน เฮ้ยรถอ่ะเอาไปซักรีดนิดนึงเนาะบอกเลยใหม่กริบ
ดูตัวนี้ โอ้โห น้องหมีสวยมาก
น่ารักอ่ะ
เป็ด
ปักนิดนึง
เป็ด อุ้ยกระดุมมุกนี่ อันนี้กระดุมมุก แก๊ปตัวนี้
สวัสดีค่ะ จ้า ค่ะเสื้อวินเทจไม่มีค่ะ เสื้อยืดธรรมดาค่ะแล้วก็เสื้อแฟชั่นธรรมดาจ้ะ จ้า น่ารักนะพี่ detail บางตัวแต่งแบบเนี้ย
นี่ก็แบบปักนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็เอา <laughs> สกอตเหลือของผู้หญิงค่ะ
อุ้ยตัวนี้ปาดไหล่น่ารักมากพี่จ๋า
กระดุมมุกนี่
เนี่ยบางตัว detail น่ารักเลย ปักปากอีกแล้วจ้า อุ้ยน่ารัก ฝากนิดนิดอีกแล้วใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยนะคะ สกอตชายหรือหญิงจ้า ดุมมุกอีกแล้ว
อันนี้ก็วินเทจวินเทจนะ
ปักเยอะอยู่เนาะ ปักอีกแล้วทุกคนไปแยกทำราคาได้เลยนะคะ
แก๊ปจ้า ของผู้หญิงมีค่ะ สกอตผู้หญิงจัดโปรอยู่นะ 4,300 ค่ะ
สินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ฟังดิ
4,300 นะ ตอนนี้สกอตผู้หญิง
เกรด A นะจ๊ะทุกคนจ๋า วินเทจ วินเทจอีกแล้วนะพี่ซักรีดนะ ใครเอาไปซักรีดนะคะแล้วจะใหม่พี่ขายง่ายขายคล่องนะคะเสื้อยีนเป็นอะไรที่แบบ ขายได้ทั้งปีอ่ะโอ้ยนี่มันเดทเด็กเนาะน่ารักมากเลย
เยอะจังวะ สอบนี้ดูเยอะจัง
ค่าบา
<laughs> ปักแม่มด <laughs>
โอ้เยอะจริงๆด้วย เยอะนั่นนี่
ดุมมุก นี่ยังติดอยู่เลย
ยังไม่ได้ใส่เลยดูดิพี่พลาสติกยังอยู่เลยอ่ะ
แกะออก
เออ เลิศเลิศ มีกำไรแน่นอนคุณพี่ใครสนใจจัดได้เลย ดูปักอีกแล้ว เออใครแบบ ขายชอบงานปักปักไปแยกทำราคาได้นะคะ
ปักอีกแล้วอ่ะพี่เนี่ยดูดิ ใครว่าคุ้มนะ จัดไปกระดุมมุกด้วย
ใครยกกระสอบส่งให้ฟรีนะคะดุมมุกสีดำ งานดีเลยคุณพี่
ดูดิ ปักแน่นๆเลยอ่ะโห
ปักอีกแล้วจ้า จ้าโอ้โหเลิศอ่ะเลิศจริงๆใครใส่ขายสายนี้อยู่นะรีบ
แชปอีกแล้วแบรนด์
อุ้ยน่ารัก พี่งานดีนะ ใครสนใจนะพี่รับกระสอบรีวิวนะคะ
กระดุมมุก
พิมพ์รับรีวิวมาส่งฟรีรีวิวกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะคะ
คุ้มมากค่ะ เห็นทุกตัวแล้วนะ
แล้วค่อนข้างใหม่ด้วยนะ
เห็นทุกตัวแล้วนะ
เปื้อนแบบเปื้อนน้อยอะ กำไรแน่นอนนี่เห็นแล้วนี่
เนี่ย อันนี้ก็ปัก ปักทั้งตัว
ปักแบบปักหน้าปักหลังอะ ทอมมี่ตัวที่สองแล้วคอนางแบบสะอาดเลยอะพี่เป็นเชิ้ตแบบเนี้ยอุ้ยดูตาดิตาวินเทจด้วย รีบได้รีบเลยทอมมี่แล้วเหรอ
อันนี้ก็ทอมมี่เหมือนกัน ทอมมี่ กระดุมแบบว่าไม่ใช่กระดุมมุก
ใครจัดได้จัดเลยจ้าโอ้โหยคุณพระ ดูปักดูกันเอาเอง นะคะให้ดูทั้งกระสอบเลย แคปหน้าจอเลยพี่เผื่อใครจะเอากระสอบรีวิวนะคะ 5,500 บาทเท่านั้นรีวิวใครส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะพี่ค่อนข้างสวยนะลูกนี้ใครเห็นแล้วนะใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวใครเอากระสอบใหม่ก็พิมพ์ได้นะคะใครจะแบ่งครึ่ง 2,800 เอาไปลองก่อนเอาไปเติมของได้เลยนะคะ